แม่เกตุโผล่คอมเมนต์เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นหลังยอมปรับลุคตามคำแนะนำหลังจากที่ทางด้านพุทธอภิวรรณลาออกทางด้านช่องเดิมก็ไม่ยอมแพ้เปิดศึกสู้ดึงเหล่าบรรดาคนดังมาร่วมนั่งอ่านข่าวกันไม่เพียบ ซึ่งที่เปิดตัวไปก่อนหน้านี้ก็เป็นวิลลี่แม็กอินทอชเชียร์ที่คำพรและรายล่าสุดก็คือเจนนี่ ได้หมดถ้าสดชื่นซึ่งก่อนหน้านี้ทางด้านเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นจอดดราม่าหลังได้มานั่งแท่นผู้ประกาศข่าวเต็มตัว บ้างก็ว่าไม่เหมาะสมที่จะนำนักร้องมานั่งอ่านข่าวและมองว่าทางด้าน ในขณะที่อีกฝ่ายก็มองว่าหากมีความสามารถก็ทำได้แต่ก็มีหลายฝ่ายที่มองว่าเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น แต่งตัวแต่งหน้าจัดจ้านจนเกินไปและเข้ามาแนะนำให้ปรับลุคแต่งหน้าทำผม ล่าสุดทางด้านเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นเปลี่ยนลุคตามคำแนะนำของแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ว่าเย็นนี้ สิบแปดนาฬิกาห้าสิบนาทีเจอกันในรายการทุบโต๊ะข่าวนะคะ วันนี้หนูปรับลุคหน้าผมตามคำแนะนำของพี่ๆแล้วนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาอย่างล้นหลามค่ะหนูมีกำลังใจเพิ่มขึ้นมากๆค่ะ ซึ่งงานนี้ทางด้านแม่เกตุโผล่คอมเมนต์เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นหลังยอมปรับลุคตามคำแนะนำแฟนข่าว โดยทางด้านแม่เกตุได้เข้ามาคอมเมนต์ลูกสาวเอาไว้ว่าน่ารักที่สุดค่ะลูกซึ่งทางด้านเจนนี่ ได้หมดถ้าสดชื่นได้เข้ามาตอบกลับเอาไว้ว่าขอบคุณกำลังใจค่ะแม่